สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ jj channel แล้ววันนี้ครับ เราจะมาขำขัน เฮฮาคลายเครียดกันกับปัญหาอะไรเอ่ย สนุกสนุกกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ เล่นเลย ต้นอะไรออกลูกเป็นแมว เฉลย ต้นตระกูลแมว เป็ดอะไรเอ่ยบินข้ามประเทศได้ ตอบ เป็ดอดทน ปลาคราฟตัวเมียเราเรียกว่าอะไร เฉลย ปลาค่ะ หมาเห่าไม่ยอมกัดเป็นเพราะอะไร เฉลย ก็มันเอาแต่เห่าอะสิ รู้ไหมทำไมมะม่วงมันถึงกินไม่ได้ เฉลย เพราะมะม่วงมันไม่ใช่มะม่วงเรา พระอะไรไข่ดำมาก เฉลย พระโล้ผลไม้อะไรไม่มีกำลังใจ เฉลย ลูกท้อ คำถามต่อไป พระอะไรออกเฉพาะตอนกลางคืน คำตอบ พระจันทร์ยังไงล่ะ ปลาไปไหน ปลาอะไรหาไม่เจอ ปลาไปนู่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถ้าหกแล้วจะยังไง ถ้าหกก็เช็ดนะสิ ผีอะไรไม่เคยไปทางเหนือ ตอบ ผีพุ่งใต้ ม้าอะไรบินได้ เฉลย มะแลงปอ ม้าอะไรบินได้ที่ไม่ใช่มะแลงปอ เฉลย มนุษย์ค้างคาว เทียนอะไรกินได้ เทียนลุทุเรียน คำถามนี้ต้องเป็นคนที่เก่งภาษาไทยเล็กน้อยนะครับ พยัญชนะตัวใดโง่ที่สุด เฉลย กอไก่กับทอธง เพราะมันไม่มีหัว เรืออะไรไม่อยู่ในน้ำ เฉลย เรือบิน อะไรเอ่ยอยู่ระหว่างนิ้วโป้งและนิ้วชี้ เฉลย คนหล่อ แล้วหนึ่งบวกหนึ่งเป็นอะไร คำตอบ เป็นโจทย์ ปลาอะไรเอ่ย เหนื่อยจังเลย เฉลย ปลาล้า ปลาว่ายน้ำไม่เป็น เสียอะไร คำตอบ เสียชาติเกิด ปลาอะไรวิ่งเร็วมาก เฉลย ปลาระเบิด หมาอะไรอยู่ในจีน หมาแพนดี้ หมีแพนด้า ใครเป็นพี่ไดโนเสาร์ เฉลย ไดโนสุกร์ยังไงล่ะ สัตว์ในทะเลอะไรที่สะอาดที่สุด เฉลย หอย เพราะมันมีอย.ใบสองใบเรียกว่าอะไร เฉลย ใบเบิ้ล และใบสามใบเรียกว่าอะไร คำตอบ ใบตอง งูตกลงไปในถังขยะ มันจะฉกอะไร คำตอบ ฉกกระปก เต่าอะไรวิ่งเร็วเร็ว เฉลย เต่าตัวที่มันชนะกระต่ายยังไงล่ะ คำถาม ไก่อะไรเอ่ย บินสูงกว่าแมว คำตอบ ก็ไก่ทั่วไปนั่นแหละ เพราะแมวทั่วไปมันบินไม่ได้ พระตัดผมร้านไหน เฉลย ร้านนะโม เพราะร้านนะโมตัดสะ <laughs> ถ้าเจอเหรียญสิบบาท จะทำยังไง ก็ห้ามเลือด เพราะเหรียญสิบมันบาทเอา ต่อเลย รองเท้าอะไรหายากที่สุด เฉลย รองเท้าหาย หนูอะไรมีความสุข คำตอบ หนูเจอเนื้อคู่แล้ว ปลาหมึกเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เฉลย เป็นผู้ชายเพราะมันมีหนวด หมาอะไรกินใบไม้เป็นอาหาร เฉลย หมาโคลี่ หมีโคล่า มดอะไรเลวมาก มดทรยิตมิตรทรยศ ช้างมีปีกเป็นอะไร เฉลย เป็นไปไม่ได้ ละรวยเล่นคลื่นแล้วละลื่นเล่นอะไร เฉลย ก็เล่นคลื่นอยู่กับละรวย หมาอะไรร้องอูดอูด เฉลย หมาปู่หมูป่า ต่อเลย ทำไมหนึ่งลบหนึ่งไม่ได้ เฉลย ก็มันไม่ใช่ยางลบ คำถาม เดือนอะไรเอ่ย มีสามสิบสองวัน เฉลย เดือนกว่าๆยังไงล่ะ ตึกอะไรน่ากลัวชะมัด เฉลย ตึกตึก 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 ขายอะไรเอ่ย กำไรก็ยิ้ม อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ ขายอะไรเอ่ย ขาดทุนก็ยิ้ม กำไรก็ยิ้ม เฉลย ขายหัวเราะ ปลาอะไรเอ่ย งกที่สุด เฉลย ปลาเค็ม คำถาม ปลาอะไรเอ่ย ปากจู เฉลย ปลาทู ในห้องน้ำอะไรที่น่าสงสารที่สุด เฉลย โถส้วม ทำไมฝูงเป็ดไม่ยอมข้ามสะพาน เฉลย เพราะเป็ดตัวแรกมันจะร้องกับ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  หวังว่าคงจะสนุกกันนะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ